กันตัวง่ายๆเลย
ค่ะ
นี่มวยไทยนะครับนี่คุณสามารถป้องกันเองได้แล้ว
ปึ๊บ อุ้ยเอา
รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กอาจจะมีพฤติกรรมและคำพูดที่ไม่ควรลอกเลียนแบบตุ๊ดเตือนแล้วนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่นี่เลยค่ะโรงเรียนมวยไทยเพชรประทุม
ก็ดีนะวันนี้ที่แบบคอนเทนต์ของเราคือตุ๊ดซี่ชี้แนะมาเรื่องการต่อยมวยเราอะเวลาเราเดินกลางคืนในซอยเปลี่ยวๆอะไรเงี้ยเราก็กลัวไงว่าเราหน้าตาก็ดีหุ่นก็ดีแล้วถ้าเดินผ่านซอยเปลี่ยวแล้วผู้ชายเข้ามาฮะ
ใช่ ป้า ไม่ต้องกลัวเชื่อไหม เวลาผู้ชายเขาเดินเข้ามาทักเขาจะทักว่าอะไรรู้ป่ะ
ว่า
พี่มีบุหรี่ป่ะ <laughs> โอเคงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราสองคนนะคะตุ๊ดซี่ชี้แนะในวันนี้จะพามาดูการออกกำลังกายแบบการชกมวยไทย
ใช่ แล้วก็มีทริคการป้องกันตัวแบบมวย
โอเคเอาละไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ป่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะและนี่นะคะก็คืออาจารย์เจ้าของค่ายมวยเพชรปทุมของเราค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูวี
ครับครูวีนะครับผมกวินผิดแต้มสีนะครับ
โอเคเอาเป็นว่าวันนี้นะคะเราอยากจะมาให้ครูชี้แนะในเรื่องของการต่อยมวยไทย
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมชกมวยไทย
โอเคครูเดี๋ยวครูมาชี้แนะแต่ตอนเนี้ย ข้างหลังฉันอะ
อันนี้คือใครคะป้าแนะนำสิเขาเป็นใคร
เป็นใครคะ
อ๋อชื่อบูมครับ
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
อันนี้ก็ทำงานเป็นครีเอทีฟอยู่ครับ
อยู่ที่ไหนคะ
ที่เวิร์กพอยต์อะครับผม
เนี่ยต้องการแค่นี้แหละ
บริษัทยืนหนึ่งแห่งประเทศไทยเอาเป็นว่างั้นตอนนี้เรามาเรียนกันเลยดีกว่าเอกาเนี่ยขอในเชิงการออกกำลังกายเราอยากลดความอ้วนเนาะอย่างเงี้ยเราต้องทำท่าแบบไหนหรือมีการวอร์มยังไงอะไรอย่างงี้คะถ้าการเรียนมวย
คือ
อันดับแรกเราก็มายืดกล้ามเนื้อ ทุกกีฬาต้องทำเหมือนกันหมดนะครับ
มา
ยืดก็
ต้องแบบ stretching
ใช่ถูกต้องนะ
ต้องทำท่านั้นเหรอ
ใช่อย่างเงี้ยอย่างงี้ไงป้าเห็นไหม
มีท่ายากกว่านั้นไหม
ท่ายากก็ได้
ลำบากแล้วครู ต้องทำท่านี้ด้วยเหรอ แล้วนอกจากไปข้างๆแล้วไปข้างหน้าได้ไหมครู
ได้
ได
นอนได้นี่ป้าลองนอน
้
เนี่ยป้าลองนอนเดี๋ยวฉันทำ stretching ให้ลองนอนนอน อ่ะมันก็เลยต้องแบบมีการแบบอะไรอย่างเงี้ยป้า อย่างเงี้ย
เดี๋ยว
อย่างเงี้ย
ปรึกษาครูก่อน ไหนลองบูมลองทำอะไรชิ่งๆให้พี่ดิ
stretching
stretching บูม
เอาแบบเมื่อกี้เลยป่ะพี่
แล้วก็ทำไงนะ
ได้ยกขาไปข้างนึงอ่ะเดี๋ยวพี่กดตรงนี้ให้อ่ะไปเลย
ดันอย่างเดียวเลยนะ
ไปเลย
อ๋ออย่างนี้โอเคพี่เข้าใจแล้วเอาบูมนอน
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ไม่ได้แล้วเหรอพี่
บูมนอนพี่จะ stretching ให้บูมยังไงนะ
อ่ะยกขาเนี่ยกด
ยกขาน้อง
ครั้งนี้กด
แล้วก็ไปไงต่อ
ดันไปค่อยดันไป
ค่อยๆดันไป ไม่ถึง บูมเป็นไรไหม
กูเข้าใจแล้วหนูเข้าใจแล้วค่ะ
ตอนนี้ตึงตอนนี้ตึงพี่
ว่าทำไมเขาอยากมาต่อยมวย
บูมเป็นไงบ้าง
อ่ะ
บูมบอกเริ่มตึงแล้ว
ขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นอีบ้าขึ้นขึ้นขึ้นก่อน
อ้าวอันดับแรกเลยนะคือการป้องกันตัวง่ายๆเลย
ค่ะ
นี่เขาเรียกว่าจดมวย
จดมวย
ใช่
ต้องใช้กระดาษปากกาไหมคะจดมวย
ได้เดี๋ยวไป
อ๋อ
นี่มึงให้เกียรติครูด้วย มึงดู ตรงนี้ ดูครู
ถ้ากูโดนอ่ะ
อันนี้พร้อมเลยนะ
โอเคอ่ะจดมวย
เอาเองง่ายๆโอเค มือระดับอยู่ระดับ คิ้วโอเค
คิ้ว
คิ้วนะครับ อันนี้คือการจดมวยอันนี้เสร็จเขาเลย
อันนี้เราท่าอะไร
แล้วไม่ใช่คิ้วเหรอไม่คิ้วตรงไหนบูม
เอานี่จดจะมาอย่างนี้ครับมาอย่างนี้นี่มวยไทยนะครับนี่คุณสามารถป้องกันเองได้แล้วบล็อกแน่นๆเขาต่อยมา
บล็อกแน่น
ปังโดนไหมครับไม่โดนปกติเขาต่อยตรงไหนกันใบหน้าถ้าไม่เป็นมวยมันก็ต้องว่ายน้ำเข้ามา
แสดงว่าถ้าเราใจเนี้ยเราต้องแบบนี้ถูกไหมคะพอสมมุติเราเป็นคู่ต่อสู้กันปึ๊บชกกันชกปึ๊บ
อ้าว
ปึ๊บ อุ้ยเอา นี่ไงกันแต่ข้างบนกันข้างล่างไม่ได้ อีป้า
กูไม่โอเคมือจับอะไรไปไม่รู้
กูไม่โอเค กูไม่โอเคอะ
ทีนี้
ถ้าออกกำลังกายแล้วถ้าหนูขอแบบท่าป้องกันตัวง่ายๆสักสองท่าได้ไหมคะ สมมติไม่พอสมมติโจรเจิญใช่ไหมครูเราควรจะยังไงมันเข้ามา
สมมติว่าหนูเดินสวยๆอยู่อะค่ะแล้วโจรเข้ามา
โจรเข้ามาปุ๊บมันจะมาบีบคออย่างเงี้ยเราควรจะยังไงดี
รูปอย่างนี้เลยเหรอ
หนูทำยังไงดีคะหรือว่าหนูต้องหันเข้าไปแล้วอย่างนี้หรือยังไงดี
อันนี้ก็ได้เลย อันนี้ได้เลย
เห็นไหม
มันใช่ มันใช่
อะครูโจรเดินมาข้างหลัง
ล็อกคอ
เฮ้ย
ปึ๊บ
เราควรจะ
นั่นถูกต้องไปเลยอันนี้ง่ายที่สุดเลยเอาที่ป้องกันตัวที่สุดคือว่ายจะสามารถฆ่าคนตายได้อาจารย์สอนมา
มานี่ดู
เอาบูมก่อน
โอเค
ต่อย
สมมติกูไหว้ปุ๊บผมต่อย
มาปึ้งออกข้าง
ออกข้างใช่
ปึ้งไม่ข้างคนไง
ปาน
ผมไม่เจ็บ
ใช่ไหมหนึ่ง สอง
สอง
บิด ลูกมะพร้าว
อ๋อ
ขานี่เราดันคนแบบเนี่ยก็ต้องโดนผม
อ๋อ โอ้โห
มา
บิด เอาตายเลย
บิดให้สุดตายเลยนะ
เมื่อกี้แบบเมื่อกี้เลย
ป้าเจน
จำได้แล้วปึ๊บ
ปั๊บแล้วก็
ปั๊บ
ไปบิดคอถูกต้อง
แล้วไงต่อ
ไปเลย สวยเชียวโอเค เดี๋ยวลองป้ามาลองเป็นเป้าแล้วให้น้องต่อย โชว์หุ่นหน่อยให้น้องโชว์หุ่นหน่อย
อ๋อนึกว่าฉันต้องโชว์
ไม่น่าต้องโชว์
คือยังไงแกใช้ฉันต่อยกับน้องเขา
ใช่เนี่ยมึงเป็นคนล่อเป้าให้น้องเขาต่อยไง
เปลี่ยนชุดก่อนดีกว่าตอนนี้คือร้อนมากขอเปลี่ยนชุดก่อน
โอเค เฮ้ยฉันเข้าใจแล้วเวลานักมวยเขาลดน้ำหนักอ่ะเขาใส่เสื้อผ้าอย่างนี้เองเนาะ อ่ะพร้อมไหมล่ะป้า มันพร้อมแล้วว่าเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะขอดูป้าเจนนะคะต่อยมวยกับน้องบูมเลย
มา
พร้อมปะเนี่ย
ฮะ
พร้อมปะเนี่ยเอาดีๆ
ครู เดี๋ยวสิหนูต้องทำยังไงบ้าง
ยืนหันหน้าให้เขาเวลาเตะก็มาอย่างนี้
นี่เหรอ
ด้านข้างครับเราด้านข้างด้านข้างนู้นครับ
ข้างไหน ข้างขาอ่ะ
เออ
บูม เราครั้งแรก เราไม่ต้องรีบมา
ต่อย เอาเลยเอาให้ตายเอาให้ตายเอาเลย ดีดี
เร็ว อ่ะ ไม่เอาละปล่อยเลยดีกว่าเดินนวมมา
เออ
เราไม่พันผ้าด้วยเราสดบูมชอบสดไหมอ่ะ
ชอบสด
เห็นไหมบูมก็ชอบสด
คือต่อยสดๆอ่ะเอาละเว้ยเอาละเว้ย
เดี๋ยว เรามาพนันกันก่อน
อ่ะ
ถ้าฉันชกชนะ บูมต้องหอมแก้มฉันแต่ถ้าบูมชนะ
ถ้าบูมชนะ
ฉันต้องหอมแก้มบูมเพื่อให้รางวัลบูมว่าบูมเป็นผู้ชนะ
งั้นบูมชนะ
ตรงไหน ใครได้เปรียบใครเสียเปรียบตรงไหน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
บ้าไง
บูมชนะน็อกเท่านั้น เอาแล้วเอาแล้ว
เดี๋ยวยังไง
กูอยู่ฝั่งนี้ไง
มึงขึ้นมาทำอะไร มึงไม่ต้องมาแตะตัวน้องเขามึงไม่ได้ใจบริสุทธิ์อีเจ๊มึงไม่ได้ใจบริสุทธิ์เลยมึงวิ่งขึ้นมา
กู อยู่ฝั่งนี้ โอเค
เอาเลยเอามาเอาละมา
เออ เอาแล้วเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ยอุ้ยอีป้ามันได้ว่ะอีป้ามันได้สมแล้วที่ทำ Ten Fight Ten มาป้าสู้มึงสู้
มึงตกลงกับเขาก่อนป่ะว่าห้ามอย่าต่อยจริง
เขาไม่ต่อยจริงหน้ามึงทำมาแพงกูรู้เอาเลยเอาเลย
ไม่แต่เมื่อกี้มันโดนไปแล้วดอก
ไม่โดนมันแค่เฉียว ป้าสู้เขาสู้เขาเร็ว
กูยังไม่แนะนำอะไรหนูบ้างเลยเหรอกูยืนเงียบๆอ่ะ
เตะเตะ
กู
อีเตะเตะเลยเตะเตะเตะ อีป้ากูชี้ให้มึงเตะไม่ได้ให้เขาเตะมึงเตะเขาสิ ตอนนี้เราเหลืออีก5 ยกนะคะที่ป้าต้องต่อยต่อ พอแล้วเหรอ
เหนื่อยมาก
พอแล้วใช่ไหม อุ้ย อุ้ย อุ้ยป้า
แปดเลยโดนมาที่นับแปดเลย
โอเค
กูก็เหนื่อยมาก
เอาเป็นว่าต้องขอบคุณน้องบูมและคุณครูมากเลยนะคะที่วันนี้มาให้ทั้งความรู้แล้วก็มาสาธิตการต่อยมวยกับป้าเจนให้เราดูใครที่กำลังหากีฬาเนาะหากีฬาในการออกกำลังกายช่วงนี้ก็มาต่อยมวยกับอีกอย่างหนึ่งคือการป้องกันตัวป้าเจนก็ได้สาธิตให้ดูแล้ว ตามึงนี่ไม่ลดละเลยเนาะ เอาเป็นว่าดังนั้นตอนนี้นะคะขอขอบคุณทั้งครูวีนะคะแล้วก็พี่บูมมากๆขอบคุณมากค่ะคราวหน้าตุ๊ดซี่ชี้แนะของเราจะไปชี้แนะเรื่องอะไรจะไปชี้แนะตรงไหนนะคะติดตามได้อย่าลืม subscribe ด้วยนะคะช่องบางพูน Campus Channel นะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะ
สู้ๆค่ะ เหนื่อย เหนื่อย